อ๋อสิบสาขาครับ
ค่ะ
ก็มีบางอันก็แย่บางอันก็ดีครับมันก็เรื่องปกติของการทำธุรกิจแต่ว่าก็ทุกทำเลมันก็มีความตื่นเต้นน่าเร้าใจต่างกันไปครับก็พยายามที่จะดูแลให้ครบถ้วนแล้วก็ปรับปรุงให้ดีอยู่นะ
ค่ะ คุมมาตรฐานยังไงยากไหมพี่
มันถึงยากตรงที่มันถึงยากตรงที่คุมมาตรฐานนี่แหละครับผมเพราะว่าแต่ละที่มันก็ไม่สามารถคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันหมดเพราะว่าเราก็ยังเป็นแบรนด์เล็กๆอยู่นะครับแต่ก็พยายามที่จะเรียนรู้ตรงนี้ให้ทำและทำให้ดีที่สุดอยู่นะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมามันกำไรหรือความสำเร็จแค่ไหนครับ
ค่ะ
ก็พออยู่ได้ครับจากที่จากที่หวังไว้เล็กๆก็ตอนนี้ก็พออยู่ได้แล้วก็คิดว่าน่าจะทำไปยาวๆได้แต่ว่ามันยังเป็นอยู่ในระหว่างการเรียนรู้อยู่ในระหว่างการผิดพลาดอยู่ก็ค่อยๆซ่อมไปทำไปมากกว่าครับ
อืม อย่างเราต้อง
มีสาขาไหนที่แบบไม่ไหวไหมครับแบบ
มีบ้างเหมือนกันครับก็ตอนนี้รามคำแหงก็ไม่ไหวนะครับก็ก็ปิดแล้วก็ว่าจะปิดแล้วบางอันก็ขึ้นใหม่ไปเรื่อยๆแต่ก็ขึ้นใหม่ลองทำใหม่ไปเรื่อยๆคือพอมันเป็นร้านเล็กๆมันก็เลยค่อนข้างเคลื่อนไหวง่ายมากกว่ามันไม่ได้มันก็แค่เพิงอะครับมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไร
อ๋อ อ๋อ
ก็คือไม่ไม่ขาดทุนยังกำไรอยู่นะคะ
ก็ยังก็ยังไปเรื่อยๆอยู่ครับ
อืมค่ะคิด
ต้อง
พี่ก๊อฟเคยย้อนคิดกลับไปคิดไหมว่าเราจะมาประสบความสำเร็จในด้านหมู
ไหมคะ หมูปิ้ง
อย่าเรียกว่า
ปิ้ง
วิ่งเราเนี่ย
อย่าเรียกว่าประสบความสำเร็จเลยครับ
ค่ะครับ
เออ
ก็มันก็ยังเรียกได้ว่าเอ่อถามว่าคิดไหมว่าเราจะมาทำอาชีพนี้ก็ไม่เคยคิดมาก่อนเพราะว่าเพราะว่าจากที่ผ่านมาเราก็นึกว่ามันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างไปได้ดีนะฮะแต่ว่าณโมเมนต์เนี้ยมันก็เลยเข้าใจแล้วว่าเราคนเรามันจะมีท่อน้ำเลี้ยงเดียวไม่ได้แล้วล่ะยิ่งเรามีครอบครัวยิ่งเรามีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องคิดแผนสำรองเผื่อไว้เยอะๆก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นแผนสำรองที่ดีในชีวิตอนาคตมากกว่าครับ
ค่ะ อืม แล้วตอนนี้ขยายอะไรไปเพิ่มไหมครับพี่หรือว่าหยุดเบรกเบรกไว้ก่อน
อ๋อมีโครงการอีกเพียบเลยครับ ตอนนี้ก็คืออ่าแจ่วปลาร้าก็กำลังจะทำขายอยู่นะครับ
อ่า
เอ่อมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเชิญพี่ๆนักข่าวมาอีก
นะ
เออ
ที แล้วก็มีโครงการอยากทำเอ่อ sneaker ครับรองเท้า
อ้าวแล้วงานร้องเพลงล่ะคะ
อืม งานร้องเพลงเหรอพี่
มันยังไม่มีไงครับพี่
อ๋อ
อะไรที่มันยังไม่มีมันยังไม่มาเราก็ยังไม่ได้ทำครับพี่
ค่ะ
อ๋อทำไปก่อน
อะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อนครับตอนนี้ครับ
เราก็เลยมายึดติดยึดกับการเป็นพ่อค้าไปก่อน
อาชีพ
ตอนนี้สนุกกับการทำธุรกิจครับก็ก็ได้เรียนรู้ได้เรียนรู้แล้ว แล้วก็พยายามที่จะต่อยอดตรงนี้เป็นความรู้ไปเรื่อยๆครับ
ค่ะทำเพลงยุคโควิดท้อไหมคะ
ทำเพลงยุคโควิดไม่ท้อครับสนุกดีครับ แต่ว่าก็ก็ยังปล่อยออกไปแล้วผลจะเป็นยังไงเนี่ยน่าจะน่าจะต้องศึกษากันอีกยาวเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อยากโชว์อยากนี่ใช่ไหมพี่
งานโชว์นี้ก็คือ
โชว์ยังไม่มีเลย <laughs> โชว์เพิ่งเพิ่งมีมาวันก่อน
ค่ะ
อ๋อ
มีมางานหนึ่งสิงห์บุรีโชว์ปุ๊บแล้วก็ว่างไปอีกสองเดือนนะ
อ๋อ
อืม
ครับ ยังไม่มีเลยนะฮะ
อันนี้ว่างที่สุดตั้งแต่เป็นศิลปินแล้ว
ว่างที่สุดตั้งแต่เป็นศิลปินคือที่ผ่านมาโควิดยังพอมีงานทุกเดือนมีรายการมีอะไร
ค่ะ
แต่สิงหาคมเนี่ยมีงานอยู่สามวัน
อ่า
อืม
อ๋อ
คือถ่ายรายการแค่สามวันจริงๆนะฮะผมไม่เคยเห็นคิวตารางผมแบบ
อืม
ว่างขนาดนี้มาก่อนนะฮะ
ว่างขนาดนี้
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออก็คงต้องทำธุรกิจยาวๆแล้วแหละ
ค่ะ
แล้วอย่างในแง่รายรับอะครับมัน cover ไหมครับหรือว่ามันจะต้องจัดสรรยังไง
ก็ก็ก็พออยู่ได้ครับคือตอนนี้ก็พอมีหมูปิ้งมาเนี่ยมันก็ cover พูดเรียกได้ว่า cover รายจ่ายในบ้านกับเงินเดือน
ค่ะ
เงินเดือนน้องๆเราอะไรเงี้ยก็พออยู่กันได้ครับแต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ถามว่าถ้าถามว่าลำบากไหมตอนนี้ก็ดีขึ้นมากกว่า
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะชูชุด
อย่างหมูปิ้งนี่คือจะตั้งเป้าไปถึงขั้นไหนครับผมจริงจังถึงขั้น
เอาไปทางเลยอยากมีโรงงานครับอยาก
อ่
อ๋อเหรอ
อยากเพราะว่าอ่าเรียอ่าเฮียนบเฮียนบก็บอกอยากให้มีโรงงานเฮียนบหมูปิ้งอะนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดอยากอยากให้รอดให้ได้ในธุรกิจนี้เราต้องเป็นมีโรงงานเป็นของตัวเอง
า ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะอ่าลูกสาวเป็นไงบ้างคะชูใจ
อืม ใจ
ลูกสาวก็ไปเรียนแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เรียนแบบโควิดเพราะว่าเขาก็ให้เรียนกันวันเว้นวันเพื่อ
ค่ะ
ค่ะอืมค่ะ
เว้นระยะห่างให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อเป็นห่วงไหมสำหรับ
กลัวนางป่วยไหมคะแบบ
ที่โรงเรียนอะไรเงี้ย
เออผมว่าโรงเรียนค่อนข้างมีมาตรการที่ดีนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือให้พ่อแม่ไปส่งปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ให้เข้าถงเข้าแถวอะไร
ค่ะอืม
มีการเว้นระยะที่ดีผมว่าก็ป้องกันที่ดีผมว่าน่าจะดีนะครับก็ไม่ได้ห่วงอะไรครับ
ค่ะ
เนาะอ่ะ
อุ่นใจใช่ไหม
ก็ถามว่าอุ่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่แต่ว่าก็ไม่ได้ห่วงขนาดว่าไม่ให้ลูกไปอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยครับ
อืมเนาะอ่ะ
อย่างเมื่อกี้ธุรกิจที่พี่ก๊อฟพูดมันจะได้เห็นอีกเมื่อไหร่ครับทั้งรองเท้าทั้ง
ภายในปีนี้แน่นอนครับเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ภายในปีนี้แน่นอนผมว่าเดือนหน้าก็น่าจะได้เห็นกันแล้วครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าโอ้โห ค่ะ
แล้วก็เอ่อฝากไปด้วยนะครับแล้วก็
อ๋อ
<laughs> รองเท้าเนี่ยอาจจะปลายปี
ค่ะ
อย่างเราเป็นศิลปินมาก่อนแล้วเราต้องมาทำธุรกิจด้วยมันต้องมีอะไรศึกษาหรือเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรไหมครับ
อ๋อ
ค่อนข้างโชคดีที่เราได้พันธมิตรที่ดีแต่ว่าถามว่าเรารู้ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถามว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราชอบในสิ่งนั้นนะฮะอย่างอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากใช้ในบ้านพวกเครื่องฟอกอากาศพวกเครื่องดูด
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ฝุ่นอะไรเงี้ยซึ่งบ้านเราเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันช่วยได้จริงๆ
ค่ะ อ๋อ
ในแง่ของเงินลงทุนเราต้องลงเยอะไหมครับหรือว่า
เยอะมากน้อยแค่ไหนพี่
อ่าพอสมควรครับก็ก็เรียกว่าเอาสิ่งที่ลงทุนในหมูปิ้งมาหมุนหมุนกันได้
ค่ะ เป็นเป็นหลัก
อ๋อ
รวมๆกัน
สิบไหมพี่
โอ้ต้องเป็นสิบนะถ้าหมูเออ
ถ้าหมุนขนาดนี้
ไม่ฮะไม่ไม่ไม่ก็ไม่ขนาดนั้นก็ต้นต้นอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
โอเคครับ
อ่ะขอบคุณค่ะอันนี้คือตั้งบริษัทใหม่เลยไหมคะพี่ก๊อฟ
ก็ก็มีมีบริษัทใหม่ สู้กันต่อไป